สวัสดีครับ มีเด็กๆถามมานะครับว่าถ้าเราจะซื้อคอมพิวเตอร์มา เพื่อจะใช้โปรแกรม AutoCAD และ Revit นะครับในเวอร์ชัน2021 เนี่ย ควรจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่สเปค สักประมาณไหนถึงจะดีนะครับอาจารย์ก็เลยอ้างอิงมาจากเว็บของ Autodesk เองนะครับ ระหว่างตัวนี้ก็คือเป็น System Requirement ของ AutoCAD 2021 แล้วก็อันนี้เป็น System Requirement ของ Revit 2021 นะครับ เราดูที่ AutoCAD ก่อนนะครับ AutoCAD ก็คือสิ่งที่เขา ระบุว่าตัวที่จะต้องใช้นะครับ OS ก็คือต้องเป็น Windows 8.1 ขึ้นไปนะครับ Windows 7 ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ 64 บิตด้วย 32 บิตก็ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ CPU ก็โดยปกติแล้วก็ประมาณ 2.5 ถึง 2.9 นี่ก็รันได้สบายนะครับ ในขณะที่เขาก็ recommend ไว้ที่ 3 ขึ้นไปนะครับ CPU ก็ต้องแรงนิดนึงถึงจะรันตัว AutoCAD ได้ลื่นๆนะครับ Memory นะครับ RAM ก็พื้นฐานก็คือ8 GB นะครับ หรือว่าถ้าเขาแนะนำก็คือ 16 GB ขึ้นไปนะฮะ หน้าจอนะครับก็คือเป็น Full HD นะครับ 1920 x 1080 ขึ้นไปนะครับ ส่วนจะไปถึง 4K อะไรอย่างนี้ก็ยิ่งดีนะฮะ ส่วน graphic card นะครับ graphic card ถ้า basic แล้วคือว่าใช้GPU 1 GB นะครับ จริงๆใช้ on board ก็ได้นะครับ แล้วก็เขา recommend ไว้ที่4 GB นะครับ GPU ก็คือมีการ์ดจอแยกนะครับ ตรงนี้ ใช้พื้นที่ลงโปรแกรมประมาณสัก7 กิกนะครับ อันนี้คือ AutoCAD นะครับ ที่เหลือก็คือพวก Network พวกอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนสำหรับ Mac ก็ เขาต้องเป็น High Sierra ขึ้นไปนะครับ ถึงจะลงได้นะ ตัวสเปคพวกนี้ของ Mac ก็อาจจะเครื่องเก่าๆหน่อยก็ลงได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องเครื่องใหม่นัก ทีนี้ถ้าเราใช้ 3D Modeling บน AutoCAD ด้วยเนี่ย อาจจะต้องมี Memory ขั้นต่ำแล้วก็มี Disk Space ที่มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้มาดูที่ Revit นะครับ ซึ่ง Revit เนี่ยปกติแล้วจะใช้ ตัวทรัพยากรสูงกว่า AutoCAD เพราะว่า AutoCAD เนี่ย ถ้าเป็น 2D มันก็จะไม่ได้กินทรัพยากรเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็น 3D เนี่ยก็จะเยอะขึ้นมา แต่ Revit เนี่ยมันเขียนทีเดียวได้ทั้ง 2D และ 3D นะครับ ตัว Revit เนี่ย จำกัดเลยว่า Windows ต้องเป็น Windows 10 เท่านั้นขึ้นไปนะฮะ แล้วก็เป็น 64 บิตนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเวอร์ชัน Pro หรือ Home นะ Windows 10 ขึ้นไปใช้ได้นะฮะ CPU นะครับ เป็น Single Core ก็ได้ Multi Core ก็ได้ เป็น Intel ได้นะครับ หรือเป็น Xeon ได้ เป็น AMD ได้นะครับ ใช้ได้หมดนะฮะ ยิ่งถ้าเป็น Multi Core ก็จะดีนะครับ เพราะว่าทำงานหลาย core หลาย thread นะ ซึ่ง CPU ตอนนี้ตัวใหม่ๆ ก็จะเป็น Multi Core หมดแล้วนะครับ ตัว Single Core แทบไม่มีละ ตัว Memory นะครับก็ใช้8 GB นะครับ หน้าจอก็เป็น 1280 x 1024 นะครับ ซึ่งก็เป็น Full HD นะครับ ก็สเปคโดยทั่วไปก็ดูแล้วก็ไม่แตกต่างกันนะกับ AutoCAD ก็พอๆกันนะครับ วิดีโอการ์ดจอนะครับ การ์ดจอก็เขา ถ้าเป็น Advanced Graphic นะครับ ก็จะต้องเป็นการ์ดจอแยก4 GB ขึ้นไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเป็น Basic Graphic เราก็ใช้การ์ดจอ on board ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร พื้นที่ในการลงก็ประมาณสัก 30 GB นะครับสำหรับ Revit นะฮะ ซึ่งถ้าเด็กๆซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ จะแนะนำให้ใช้ตัว SSD ที่มีความจุเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เท่าที่ พวกรุ่นพี่ใช้มานะครับ 256 เนี่ยไม่พอนะฮะ ต้อง 512 หรือว่า1เทราไบต์ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถึงจะสามารถจะลงโปรแกรมได้ เพราะว่าเราไม่ได้ลงแค่ AutoCAD กับ Revit นะครับ ยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกเยอะเลยที่จะต้องลงต้องใช้งานนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า ตัวนี้เนี่ยเป็น option ที่เป็น balance price and performance นะครับ คือถ้า เมื่อกี้ก็คือ basic ของ Revit ถ้าว่าเป็นperformance ที่ใช้ได้ก็คือ RAM 16 GB ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจริงๆก็สเปคก็พอๆกันเนาะระหว่าง AutoCAD และ Revit นะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันนะฮะ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าจะเอา top เลยนะครับ ตัว performance สูงเลยเนี่ยเขาก็แนะนำไปที่ RAM 32 นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมาดูได้ แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับ ในขั้นตอนที่จะใช้เรียนฝึกฝนนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคโดยคร่าวๆนะครับของโปรแกรม AutoCAD และ Revit นะฮะ